และนี่คือ บี เอ็ม X ห้า ที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา
ใช่แล้วล่ะครับ คันนี้ของแต่งมูลค่า หกแสน บาทครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับและนี่คือรถ บี เอ็ม X ห้า ที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาครับและไม่เคยเห็น บี เอ็ม X ห้า แต่งสุดขนาดนี้มาก่อน
ใช่ครับพี่
นะครับเพราะอาจจะมีนะแต่ยังไม่เคยเห็นและนี่คือเคยเห็นครับและได้สัมผัสตัวเป็นๆและที่นี่คือ
ครับพี่
dcar ลักชูครับของแต่งเท่าไหร่นะ
หกแสนกว่าบาทพี่
หกแสนกว่าบาทมีอะไรบ้างพอทราบไหม
ใช่ครับ ล้อ บี ซี Force
ล้อ
โช้คอะไรนะพี่
เคดับเบิลยู
เค ดับเบิลยู
โอ้ย
เท่าไหร่แล้วพี่
อายยางยางยางพีพีพีลารี่
ยางที่พิลารี่ อ่า เป็นไร
หกแสนบาทชอบ
อ๋อชอบ
ใช่ไม่อยากขายเลยจริงไม่อยากขายอยากเก็บไว้ใช้เอง
จริง ใช่อยากอยากให้พี่เก็บไว้ใช้มาก คันนี้เหมาะกับพี่มากจริง
แต่เอาเถอะไม่เป็นไรติดเรื่องเดียว
ๆ อ่า เรื่องเวลา
ไม่มีตังค์ <laughs> ใช่ก็เลยเอามาแบ่งปัน
ครับผม
ครับจริงๆมันสวยมากสวยจนแบบติดตาพยายามขยี้ตานะแต่แบบลืมรถคันนี้ไม่ได้จริงๆครับรถคันนี้มันสวยมากๆครับและนี่คือ
ใช่ ใช่ครับ
บี เอ็ม X ห้า เป็น สามสิบ ดี เขาเรียกสามสิบ
ใช่ครับ
ดี
สามสิบดี
นะครับในร่างของ จี ศูนย์ ห้า นะครับตัวนี้เป็นตัว
ครับ
M Sport จากโรงงานเขาเรียก
M
M Package
ใช่ครับพี่ M Package
ต้องแบ่งแยกกันนะครับระหว่าง M Performance
ครับ
กับ M Package หรือ M Sport M Sport เป็นชุดแต่งครับ
ครับ
M Performance ชื่อมันบอกแล้วว่า Performance
Performance
นะครับเครื่องมันจะแรงแบบโอ้โหอภิมหาลังการแรงเลยถามว่า
ครับ
เอ็กซ์ ห้า เอ็ม มีไหมมีนะครับแต่ตัวนี้มันย่อลงมาแล้วกันเอาไว้ยังง่ายตัวนี้เป็นตัว
มี
สามสิบ ดี ครับเป็นเครื่องดีเซลเครื่องดีเซลในร่างนี้รู้อยู่แล้วว่าประหยัดมากประหยัดที่สุดครับคันนี้เหมาะสมที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะพูดได้ไม่รู้จะเหมาะสมยังไงรถนี้วิ่งมาเพียง
ประหยัด ครับ
สี่หมื่น โลเดี๋ยวเกริ่นก่อนเลยครับเมื่อกี้มาร์คบอกมีอะไรนะของแต่ง
ของแต่งมีล้อครับพี่
ดีล้อฮะและนี่คือล้อ บี ซี Force ครับนะครับล้อ
ครับ
บี ซี Force ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเป็นล้อ Force สั่งตัดให้ตรงรุ่นคำว่าล้อสั่งตัดหมายความว่าล้อนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรถคันนี้รุ่นนี้เท่านั้นยางเป็นปียี่สิบสามซึ่งหมายความว่ายางเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนี่เป็นยาง
รถคันนี้ พึ่ง
Pirelli เอาบอกราคาล้อก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบางท่านบอกโอ้ยพวกมึงก็พูดแต่ราคาล้อพูดแต่ราคาของแต่งถ้าผมเปิดมาแล้วผมพูดแต่ราคารถแล้วผมปิดคลิปอะพี่ดูผมไหม
ครับ ไม่ดู ไม่น่าดูแน่นอน
ดูไหมก็ไม่ดู
ใช่
ใช่งั้นพี่ต้องรับทราบไว้ก่อนครับว่ารถคันนี้ราคาของแต่งเท่าไหร่พอผมบอกราคารถนะท่านจะบอกอุ้ยถูกจังวะโอเคนะครับรีบขายร้อนเงิน
ราคา ของแต่ง อ่า รีบ ร้อน <laughs> ครับผม
นะครับล้อ บีซี Force ชุดนี้พร้อมยางต้องมี สองแสน กว่าแล้วถ้ามันเตี้ยแบบนี้นะครับเราจะตัดสปริงแบบร้านตาชัยปะได้ปะ
อ่าไม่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 ได้ได้
ได้ปะไม่ได้ ตาชินนะตาชินตัดสปริงอย่างเดียวตัดกระบอกด้วยเอา
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับอันนั้นไม่พอฮะโช้คชุดนี้ครับเป็นโช้ค เค ดับเบิลยูน่าจะมีแสนกว่าบาทเกือบ
เค
สองแสน เช่นกันเนี่ยยังไม่พอนะพอยัง
ยัง
ยังไม่พอดูลิ้นหน้าฮะรถคันนี้ครับได้รับการตกแต่งจากโรงงานเขาเรียกว่าเป็นชุดแต่ง M Sport จากโรงงานกันชนหน้า M อยู่แล้วไม่พอกลัวว่า
กลัวหล่อไม่พอ
หล่อไม่พอ นี่ฮะใส่ลิ้นหน้าเข้าไปอีกชุดหนึ่งโอ้โห ลงตัวไม่รู้จะลงตัวยังไงนะครับสรรหาเขามาลงตัวไม่พอ
ใช่ครับพี่
นะครับรวมถึงแก้มข้างด้วยนะครับแก้มข้างตัวนี้ก็เป็นตัว M
M
นะครับแล้วมีคีบมีสัญลักษณ์ M ด้วยนะครับไฟหน้าครับไฟหน้าเป็นแบบ
M นะครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี ครับในตอนกลางวันก็มี Daylight ขับไปตอนกลางวันใครมองกระจกหลังก็รู้ว่ารถเรามาแล้วขับตอนคืนก็จะเป็นไฟสว่างสดใสตามที่ท่านเห็นในรูปตอนนี้
ครับ ครับผม
โอ้หล่อ
หล่อจัด
หล่อทุกมุมนะครับตรงนี้เหมาะทุกหล่อทุกมุมมุมตรงๆเนี่ยนะครับขับตามหรือขับนำมุมตรงๆก็หล่ออ่ะเดินมาถึงทางด้านท้ายกันบ้างครับนี่ฮะล้อหลังที่บอกแล้วว่าล้อสั่งตัดครับ
ครับพี่
ล้อชุดนี้สั่งตัดมาเป็นพิเศษเพื่อรถคันนี้ครับคันอื่นเนี่ยจะยื่นบ้างหุบบ้างอะไรบ้างนี่เป๊ะเลยไหมเนี่ยพอดีเป๊ะเลยอะ
เป๊ะจัด ใช่ครับ
ลงตัวสุดๆครับและที่ท่านเห็นนี่นะครับอันนี้คือเป็นประสิทธิภาพของโช้คนะครับเราได้ลองขับแล้วรถไม่ได้ดีดเลยรถนิ่มยิ่งกว่ารถป้ายแดงอีกหมายความว่าเหมือนรถเดิมๆอะแต่มันเตี้ยและให้ความสบายเหมือนเดิมนะครับถามว่าขูดไหมคำตอบคือไม่ขูดเลยนะครับเนี่ยฮะมาจับดูได้รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุเลย
นิ่มใช่ครับพี่ ครับ เหมือนเดิม เลย
ไม่เคยทำสีเลยและเนี่ยเคลือบแก้วตลอดเวลาดูดิ
เลย ลื่นแบบลื่น
โอ้ยลื่นกว่านี้ก็เดินสะดุดแล้วอะ
อ่า
นี่ล่าสุดแมงวันตายไปสามตัว
ครับทำไม
บินมาชนฮะ
บินมาชน
ได้เงาจัด
เงาจัด
อืมเงาจัดให้บินมาชนปัง ไฮไลท์อยู่ที่ท้ายก็มีครับมาถึงท้ายรถกันบ้างครับนี่ฮะโอ้โหนี่สติกเกอร์ตัวนี้รู้มืออยู่แล้วโฟร์ไดรู้มือฮะรู้มืออยู่แล้วครับก็ทำตั้งแต่รถไฮโซยันรถซูเปอร์คาร์เลยฮะนี่ครับยังไม่พอครับ
ครับพี่ โปรได้
M Performance ครับนี่คือหางหลังนะครับ
M มา
M Performance นะครับตรงรุ่นเข้ารูปเข้ามาเสียบโบ๊ะบะจบตรงนี้รถนี้เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสามศูนย์ดี
สามศูนย์ ดี
นะครับเป็นเครื่องดีเซลไฟท้ายดูดิหล่อไม่ไหวอะ
หล่อจัด
คือมันหล่อจัดๆเลยฮะท่อออกคู่นะตัวนี้เป็นท่อออกคู่ครับไฮไลท์การเปิดฝาอยู่แบบนี้ครับดู
ฝาท้ายไฟฟ้า
นี่ฮะ ฝาท้ายไฟฟ้า
เท่านั้น เป็นไง
บอกว่านี่พิมพ์มาเลยพิมพ์มาแล้วแล้วมันไฮไลท์ตรงไหนเนี่ย
ไฮไลท์
เขาพิมพ์มาข้างล่างอ๋อ
อ่ะก็เหมือนรถปกติทั่วไป
ใช่ไฮไลท์สิมันจะไม่ไฮไลท์ยังไงเขาก็กลัวท่านยกของไม่ได้ก็เปิดแบบนี้ได้อีกนี่ไงเป็นไง
อ่า นี่ เปิดสองต่อ
นั่งฮะ
นั่งได้ด้วย
เรียนเชิญครับ ฮึบเป็นไงถ้าดังโบ๊ะเมื่อไหร่ล่ะ
ชิบหาย
เรียบร้อย นั่งได้มันนั่งได้
นั่งได้ครับ
มันมีไว้ทำอะไรครับไอ้ตัวนี้มีไว้ถ้าสมมุติว่าเราจะยกของใส่
ครับ
แบบนี้มันติดไง
มันติด
ใช่มันดูไม่สะดวกฮะ
อ่า
แบบนี้ครับสไลด์เข้าเลย
สะดวกสบายกว่า
รืบรถคันนี้ใช้ขนของก็ดีนะครับใช้นั่งก็สบายนี่ดูที่ขนของเยอะไหมเยอะมากรถคันนี้ครับสามารถพับเบาะหลังได้แบบนี้ครับ
กว้างมากครับพี่
นี่ และแบบนี้ครับดูฮะ นี่นี่
กว้างเข้าไปอีก
ยาวๆ โอ้ยาวๆฮะใช่
ไปแคมป์นอนในรถได้เลยนะพี่
สบายเลยฮะสบายเลยครับภายในคันนี้นะถ้ากลิ่นรถคันนี้มันเด้งออกไปที่ท่านได้ท่านจะทราบดีเลยว่ากลิ่นใหม่คันนี้ยังอยู่สุดๆครับ
สบายเลย ใหม่ ใช่ครับพี่
สวดๆแล้วคันนี้สวดๆโอ้ยมันจะพูดยังไงฮะพาดูข้างในดีกว่าครับใหม่เหมือนไม่มีคนนั่งมาก่อนฮะเรียนเชิญครับมาถึงภายในกันบ้างครับรถคันนี้ภายในใหม่แบบ
ครับ ใหม่มาก
ไม่รู้จะใหม่ยังไงอะเนาะใหม่แบบ
ใช่ครับพี่ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย
เออพลาสติกทุกอย่างยังไม่แกะเลยครับเลขไมล์ณปัจจุบัน
ใช่ครับ
สี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปด
ฮะสี่ห หมื่นแปดพัน มันใหม่แม้กระทั่งว่าอันเนี้ยยังมาดูนี่เอานี่มาดูฮะ เนี่ยก็ยังไม่ได้แกะเลยฮะ
ยังไม่ได้แกะเลยครับ
เนี่ยสติกเกอร์อยู่เลยนี่ครับหน้าจงหน้าจอไม่มีอะไรแกะเลยครับพวงมาลัยใหม่มากนะครับรถนี้เป็นชุดแต่ง M ทั้งคันนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วเรียบร้อยครับรถนี้มีหลังคาแบบซันรูฟมันเป็นกระจกเต็มบานข้างหลังนะครับและสามารถเปิดเพเยอขึ้นไปหรือจะเป็นการเปิดสไลด์เพื่อรับลมก็ได้รถคันนี้เป็นรถสีขาวภายในสีน้ำตาลครับที่สำคัญรถคันนี้มี
ใช่ครับ ซันรูฟ
บี เอส ไอ เหลือนะครับรถนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด สองพันยี่สิบสอง ในมุมกลับกันรถคันนี้จะเรียกว่ารถปี สองพันยี่สิบสองนะครับรถนี้ดูแลอย่างดีนะบอกเลยว่าดูแลอย่างดีมากๆนะครับดูแลด้วยศูนย์ดีตลอดเจ้าของเก่าเนี่ยถ้าเขาไม่ดูแลดีนะไอ้พวกนี้ไปหมดแล้ว
ยี่สิบสองครับ ไปหมดแล้วครับพี่
เราจะพูดถึงรถเฉพาะคันนี้นะครับถ้าหากว่าท่านอยากจะรู้สเปคของมันเป็นอย่างไรเช่น
ครับ
มีอะไรบ้างน้ำมันเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่ถ้าเราเจาะลึกแบบนี้ครับคลิปนี้เราจะคุยที่ประมาณสามวันนะครับเราก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ฉะนั้นเราจะพูดถึงคันนี้คันเดียวและที่เหลือถ้าหากว่าท่านอยากรู้สเปคของมันท่านลองศึกษาพิมพ์คำว่า
ใช่
บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้า สามสิบ ดี มันจะบอกฟังก์ชันทั้งหมดเลยเนาะแต่เราหมายความว่าเราดูเฉพาะคันนี้ไปก่อนนะครับอ่ะผมจะนั่งดูเบาะหลังให้ครับถ้าหากว่าท่านร้อนนะครับตรงนี้มีม่านนะเห็นไหมวืบดึงไปแบบนี้ได้นะครับนี่
ใช่ครับ
เออแต่มันก็ร้อนจริงเนาะชั่วโมงนี้นะครับผมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ
โอ้โหสูงจัดเลยพี่
โหสูงอีกนิดก็ประตูแล้วอะ
ใช่
ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับอ่ะมาร์คสูงเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเองนั่งเอาท่าสบายสินี่ฮะนี่คือข้อดีของ
ครับผม ร้อยเจ็ดสิบแปดครับพี่
เอ็กซ์ ห้า ครับแอร์หลังก็มีครับกลิ่นใหม่ยังอยู่อะเผลอๆรถคันนี้เบาะหลังอะผมเคยนั่งครั้งแรกบ้างครับใช่ฮะใช่เจ้าของเก่าคงไม่อยากให้ใครนั่งฮะหล่อมากครับสไตล์
ใหม่
บี เอ็ม เรารู้กันอยู่แล้วครับแต่งสวยก็หล่อครับหรือจะเอาเป็นรถแนวผู้บริหารรถบ้านรถ เอส ยู วี จะขึ้นเหนือล่องใต้แบบนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดครับเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ครับไม่ต้องถามนะเรื่องการชนรถไม่เคยทำสีเลยอะนะครับเราตัดเรื่องชนลงไปเลยรถคันนี้สวยแบบป้ายแดงยังไงอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีการตกเติมหรือ
ตอบโจทย์ ใช่ครับพี่ ครับ
add-on สิ่งต่างๆเข้าไปมูลค่า หกแสน บาทนะพูดถึงของแต่งไม่ว่าจะเป็นล้อก็ตามนะครับรวมถึงชุดแต่งด้วยเครื่องตัวนี้ครับเป็นเครื่องแบบดีเซล
ครับ
twin turbo ครับรถคันนี้ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยหกสิบห้าแรงม้า
สองร้อยหกสิบ
ถ้าไม่พอขนาดนะครับสามารถจูน stage หนึ่ง stage สอง stage สามแล้วแต่ท่านเลยฮะ
แล้วแต่
สองร้อยหกสิบห้า ม้าในรูปแบบเครื่องยนต์ดีเซลนี่ก็อุ้ยปลาล่ำปลาเหลือแล้วปลาล่ำปลาเหลือแล้วพอแล้วอะนี่เป็นเครื่องยนต์
โคตรแล้ว ใช่พี่
สามพันซีซี
สามพันซีซีครับ
เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนเดี๋ยวผมจะถอยหลังแล้วให้ท่านดูครับว่าความหล่อของมันเป็นแบบไหนดูไม่จุใจใช่ไหมครับดูนี่ครับ
ไม่มีแน่นอน
มาร์ครู้ไหมครับว่าตอนคืนนะครับทาง
ครับพี่
บี เอ็ม เขาใส่ใจมากนะเขากลัวจะเปิดไปแทงอะไรอย่างนู้นนี่นั่นนะนี่เขามีไฟเห็นไหม
ไฟให้ด้วย
เห็นนะนี่มีไฟส่องสว่างตามพื้นเฮ้ยพอกดปลดล็อกปุ๊บรู้ว่าที่มือจับอยู่ตรงนี้นี่รถคันนี้เป็นแบบประตูดูดครับดู
อ่า ครับ ครับผม
นี่ อ่าฮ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 ่าเป็นแบบประตูดูดแล้วนะครับ
ประตูดูดแล้วครับ
ปึ๊บ นี่ครับประตูดูดเลยนะครับเรามาถึงการบอกราคากันบ้างดีกว่าก่อนที่ผมจะบอกราคาครับผมขอเทียบราคาสักนิดนึงครับรถคันนี้นะครับราคาออกห้างห้าล้านหนึ่งแสนบาทมีทอนแต่โดยทั่วไปมือสองขายอยู่สามล้านสองเก้า
ครับพี่ ห้าล้าน
สามล้านสามเก้า สามล้านสี่เก้าก็ว่ากันไปรถคันนี้ครับของแต่งมูลค่า
ครับ
หกแสน บาทวิ่ง สี่หมื่น โลน้อยที่สุดในตลาดเท่าที่มีตอนนี้รถคันนี้เราเสนอขายเพียง
สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ย้ำครับ
สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ใช่ครับรถคันนี้แค่เพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าถามว่าถูกที่สุดหรือยังลองเวทดูนะครับถ้าหากว่าต้องบวกไปอีก หกแสน บาทแล้วเราขายแค่เพียงเท่านี้
ครับผม
ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับตัดสินใจเอานะครับถ้ารถคันนี้มันตอบโจทย์ของคุณแล้วรถคันนี้มันถูกต้องถูกชะตาของคุณหรือรถคันนี้เรียกพ่อจ๋าแม่จ๋ามาซื้อกับเรานะครับเรามีอยู่สองสาขาด้วยกันนะครับอยู่ที่สวนผักหนึ่งสาขาครับและอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งอีกหนึ่งสาขานะครับโทรหาน้องมาร์คคนนี้ครับ
ครับผม สวัสดีครับผมมาร์คครับติดต่อมาร์คได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด แปด แปดมาร์คยินดีให้บริการครับ
ใช่แล้วล่ะครับจะบอกนิดนึงครับ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับรถนี้จัดไฟแนนซ์ได้สามล้านถ้าหากว่าท่านเครดิตดีนะครับถ้ารถคันนี้เป็นความฝันของคุณถ้าวันนี้คุณยังปล่อยความฝันของคุณให้หลุดลอยไปแค่เพียงคำว่าตัดสินใจช้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เก้าหมื่นเก้าพันบาท